โดยปกติแล้วเวลาเราสมัครสินเชื่อนะครับถ้าเกิดว่าอนุมัติเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้มาเนี่ยก็จะมีอย่างเดียวใช่ไหมครับก็คือเงินก้อนเงินสินเชื่อเงินสดหรือว่าวงเงินในการเบิกถอนใช่ไหมครับแต่จะดีกว่าไหมครับถ้าเกิดว่าเราสมัครสินเชื่อแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้รับเนี่ยไม่ใช่แค่เงินเท่านั้นนะครับตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับที่ผมจะแนะนำเนี่ยจะมีโปรโมชั่นอยู่นะครับที่นอกจากเราเนี่ยจะได้รับวงเงินก้อนมาแล้วเนี่ยเรายังได้รับของสมนาคุณอีกด้วยนะครับของสมนาคุณเนี่ยหลักๆเนี่ยเขาจะให้2อย่างนะครับตัวแรกเนี่ยจะเป็นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยที่ค่อนข้างดีนะครับตัวที่2เนี่ยจะเป็นของสมนาคุณที่เราเนี่ยสามารถหยิบมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับและสำหรับเพื่อนๆบางคนนะครับที่เป็นกังวลว่าสินเชื่อตัวนี้สมัครยังไงสมัครยากไหมต้องใช้อะไรบ้างใช่ไหมครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะแสดงวิธีการสมัครเนี่ยแบบละเอียดแบบจับมือทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับโดยวิธีการสมัครเนี่ยจะอยู่ท้ายๆคลิปหน่อยนะครับ ในความเป็นจริงแล้วนะครับตัวสินเชื่อเนี่ยก็เหมือนผลิตภัณฑ์หรือว่า Product หนึ่งนะครับที่เมื่อออกมาในท้องตลาดแล้วเนี่ยก็จะเจอคู่แข่งใช่ไหมครับวิธีการหนึ่งเลยนะครับที่เขาเนี่ยอยากจะแข่งขันกับคู่แข่งเนี่ยก็คือในเรื่องของโปรโมชั่นหรือว่าของสมนาคุณนะครับตัวสินเชื่อที่ผมจะแนะนำวันนี้นะครับก็จะมีของสมนาคุณหรือว่าโปรโมชั่นเนี่ยที่ค่อนข้างน่าดึงดูดเลยนะครับโปรโมชั่นแรกเลยนะครับที่ดึงดูดเนี่ยก็คือในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการสมัครแล้วก็ได้รับอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับทางเราเนี่ยมีโอกาสได้รับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ 0% นาน 2 เดือนแรกครับก็ค่อนข้างดีเลยนะครับปกติตามท้องตลาดเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับที่เขาเนี่ยจะใจถึงนะครับแล้วก็ให้อัตราดอกเบี้ยเราเนี่ยที่ 0% นานถึง 2 เดือนเลยนะครับก็ค่อนข้างดีเลยนะครับตัวต่อมานะครับที่เราเนี่ยจะได้รับเลยนะครับเมื่อเราเนี่ยได้รับอนุมัติสินเชื่อนะครับก็คือจะเป็นกระเป๋านะครับกระเป๋าเนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับมูลค่าเนี่ยค่อนข้างสูงเลยครับเข้าใจว่าใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับก็ค่อนข้างดีนะครับของฟรีเนาะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้รับอนุมัติเรียบร้อยเนี่ยได้ตัวนี้มาด้วยนะครับค่อนข้างดีเลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับตัวข้อดีของสินเชื่อตัวนี้จะมีอีกค่อนข้างหลากหลายนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับตัวแรกเลยนะครับก็คือบัตรกดเงินสดตัวนี้สามารถกดฟรีค่าธรรมเนียมเนี่ยได้ตลอดเลยนะครับใช่ครับตัวนี้สินเชื่อจะเป็นรูปแบบของบัตรกดเงินสดนะครับข้อดีเลยนะครับบัตรกดเงินสดเนี่ยมันอยู่ในรูปแบบของวงเงินหมุนเวียนนี่ครับที่เราเนี่ยทำการสมัครแล้วก็อนุมัติเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วก็จะมีวงเงินนั้นน่ะมาใช้จ่ายในยามฉุกเฉินนะครับไม่ต้องไปสมัครใหม่ไม่ต้องส่งเอกสารใหม่เพราะวงเงินนี้อนุมัติเรียบร้อยแล้วเบิกถอนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับจุดเด่นอย่างต่อมาเลยนะครับตัวนี้นะครับเราเนี่ยสามารถผ่อนสินค้าที่เข้าร่วมรายการนะครับเป็น 0% นานสูงสุดเนี่ย36 เดือนเลยนะครับใช่ครับ36 เดือนเลยนะครับนานกว่าบัตรเครดิตอีกนะครับที่ผมเห็นนะครับบัตรเครดิตบางใบที่แบบผ่อนมือถือผ่อนอะไร 0% นะเนาะที่เห็นนานสูงสุดเนี่ยก็ แม็กซิมัมที่เห็นเนี่ยน่าจะ 24 เดือนนะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็นบัตรกดเงินสดแท้ๆ แต่สามารถให้เราเนี่ยผ่อนชำระ 0% นานสูงสุดเนี่ย 36 เดือนเลยนะครับ ก็ค่อนข้างยาวนานเลยนะครับ และถึงแม้นะครับว่าเราเนี่ยไม่ได้อยากได้ของไม่ได้อยากผ่อนของ เราเนี่ยอยากได้เงินสดสักก้อนหนึ่งเอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ตัวนี้นะครับเราเนี่ยก็มีสิทธิในการได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับ และที่สำคัญนะครับอัตราดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยสามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุดเนี่ยถึง 48 เดือนเลยนะครับ 48 เดือนเนี่ยนานมากนะครับ อารมณ์คล้ายๆกับผ่อนรถยนต์คันหนึ่งเลยนะครับ แต่เนี้ยเราผ่อนสินเชื่อนะครับก็นานเลยนะครับ และที่สำคัญเป็นอัตราดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับ โดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะเป็นสินเชื่อของธนาคาร UOB ครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยได้เลยครับ โดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะมีชื่อว่าบัตรกดเงินสด UOB Cash Plus ครับ ในส่วนของช่องทางการสมัครนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับช่องทางการสมัครที่แบบสะดวกสะดวกเลยเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกนะครับจะเป็นการสมัครผ่านทางสาขาของธนาคาร UOB ครับ ก็คือทางเราเนี่ยอาจจะต้องเดินทางไปที่สาขาธนาคารนะครับ แล้วก็ให้พี่พนักงานเนี่ยเดินเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ให้กับทางเราครับ กับช่องทางที่2นะครับซึ่งเราเนี่ยจะสมัครไปพร้อมๆกันในช่องทางนี้นะครับ ก็คือการสมัครผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคาร UOB นั่นเองครับครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับให้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาได้เลยครับ แล้วเปิดไปที่เว็บไซต์เบราว์เซอร์ของ Google ครับ หลังจากเปิดมาแล้วนะครับ หน้าตาเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ให้เราเนี่ยพิมพ์ไปที่ช่องค้นหานะครับว่า UOB ครับ ก็จะขึ้นเว็บไซต์ของธนาคาร UOB มานะครับ ให้เราเนี่ยกดไปที่ตัวเว็บไซต์ของธนาคาร UOB ได้เลยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นประมาณนี้นะครับ จะเห็นนะครับว่ามีแถบนะครับขีดนะครับ2ขีดบริเวณขวาด้านบนนะครับให้เราเนี่ยกดไปที่ขีด2ขีดด้านบนนะครับ ก็จะขึ้นแถบนี้มานะครับ ให้เราเนี่ยเลือกกดไปที่หัวข้อสินเชื่อครับ ก็จะมีขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเนี่ยเลือกกดไปที่คำว่า UOB Cash Plus ครับ ก็จะมาหน้านี้เลยนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ มีปุ่มสีขาวนะครับ บริเวณซ้ายบนนะครับ เขียนว่าสมัครเลย ให้เราเนี่ยกดไปที่ปุ่มนี้ได้เลยครับ ก็จะโชว์แบบฟอร์มนี้มานะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเนี่ยทำการกรอกแบบฟอร์มนี้ให้ครบถ้วนนะครับ ตรงไหนที่มีดอกจันนะครับ ก็คือจำเป็นต้องกรอก ตรงไหนไม่มีดอกจันจะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกรอกไปเป็นตัวอย่างนะครับ ชื่อก็เป็นเก่ง นามสกุลเป็น KK เบอร์โทรศัพท์นะครับ อีเมลนะครับ ช่องทางการติดรายได้นะครับ ยอมรับเงื่อนไขยินยอม แล้วก็กดส่งข้อมูลนะครับ หลังจากทำการกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณ 3-4 วันทำการครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยติดต่อมายังเราเพื่อเดินเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้ให้กับทางเรานะครับ ครับโดยภาพรวมแล้วนะครับ ตัวสินเชื่อตัวนี้ก็จะมีจุดดีอยู่หลายจุดเลยครับ จุดแรกเลยนะครับก็คือตัวสินเชื่อตัวนี้จะมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ที่ทางเราเนี่ยมีโอกาสได้รับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยต่ำสุด 0% นาน 2 เดือนเลยนะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเนี่ยนานตั้ง 2 เดือนนะครับ และอีกทั้งนะครับทางเราเนี่ยยังมีโอกาสได้รับกระเป๋าด้วยนะครับ ก็ใช้ไม่ใช้เนี่ยอีกเรื่องนึงนะครับ เราแบบเอามาไว้ก่อนของฟรีเนาะอันนี้ก็จะเป็นจุดดีเลยนะครับจุดดีอย่างต่อมาเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของการผ่อนชำระครับ ไม่ว่าเราเนี่ยจะเลือกผ่อนสินค้าหรือว่าเลือกผ่อนเงินนะครับ ถ้าเกิดว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยเข้าร่วมรายการเราผ่อน 0% เนี่ยนานสูงสุดถึง 36 เดือนเลยนะครับ และถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะกดออกมาเป็นเงินสดนะครับ วงเงินนั้นเนี่ยเราได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ และที่สำคัญนะครับ ผ่อนได้นานสูงสุดเนี่ยถึง 48 เดือนเลยนะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ครับและนอกจากคลิปรีวิวสินเชื่อคลิปนี้แล้วนะครับ ทั้งผมเนี่ยได้มีการรีวิวสินเชื่อตัวอื่นที่น่าสนใจเนี่ยเอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจสามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยนะครับ โดยคลิปวิดีโอเนี่ยจะปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยนะครับ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่รับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ